O20 ครับรายงานการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี 64 เหมือนเดิมครับ ถ้าเป็นรายงานประจำปีไม่ว่า O ใดก็แล้วแต่ จะต้องมีการวิเคราะห์ปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะ จะต้องมีเลยนะครับ ถ้าไม่มีการวิเคราะห์ปัญหาและอุปสรรคคือได้0คะแนน เห็นไหมครับ ซึ่งรายงานการใช้จ่ายงบประจำปีเนี่ยตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยเราต้องทำอยู่แล้ว วิเคราะห์ก็ต้องทำอยู่แล้ว แต่ให้ทำเพิ่มหน่อย ขอความร่วมมือทำให้หน่อย ถ้าไม่ทำแจ้งปลัดครับ นะไม่ได้เป็นคนขี้ฟ้องนะ แต่เราต้องได้งานให้ทำเหมือนผมเนี่ย เวลาผมทวงงาน ITA นะครับ ผมตั้งกลุ่มไลน์ ITA แล้วผมทวงงานหลังจากประชุมแล้วนะครับ ผมทวงงานในกลุ่ม นะเป็นเชิงบังคับไปในตัว เพื่อที่จะให้ผู้บริหารเขาเห็นด้วยนะครับ แล้วก็ตามด้วยผอกองต่างๆอยู่ในกลุ่มนั้นทุกคน ท่านปลัดท่านนายกอยู่อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น แล้วคนทำเนี่ยคือน้องจ้างของบริการ แต่คนทวงงานคือผม มีปัญหาเขาจะทวงผ่านผม ผมก็จะทวงในกลุ่ม